ครับ มื้อนี้ก็ได้มาอยู่บ้านที่นาของร่วมไอ้ทน 422 นะครับ เป็นพ่อเฒ่าของ 422 นะครับ มาจอดอยู่ที่นานะครับ ของ 422 ได้สักกักหนึ่งแล้ว เป๊กหนึ่งแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก่อนสิกลับบ้าน เดี๋ยวสิพา โอ้ นาพ่อเฒ่า 422 นะครับ สุดภูเขาเลยครับ ประมาณ 100 กว่าไร่นะครับ
หลายล้าน หลายล้าน
ตอนนี้ก่อนกลับบ้าน เดี๋ยวพาไปเก็บเห็ดสักหน่อยหนึ่งฮะ เก็บเห็ดธรรมชาตินะครับ
เอาเข้าป่า เข้าป่า เข้าป่าก่อน เข้าป่า เราเก็บเห็ดในป่า คือฝนมันตก ตรงนี้เห็ดมันออกนะ
เดี๋ยวพาเขาไปเก็บเห็ด ว่ามีหยังแหน่ในป่า ตอนนี้กะหาเก็บเห็ดไข่นะครับ เป็น นะครับ บ่รู้ว่ามันเป็นยังไงนะครับ เห็ดไข่ยังไงนะ นี่บ่ อันนี้เห็ดหยัง เห็ดเน่าแล้วนะครับ เริ่มเข้ามานะครับ บ่รู้ว่าสิเจอไหมนะครับ
อยู่บ้านเฮานี่หาของกินบ่อึดครับ ขยันหากินบ่อดตายบ้านเฮานี่ ของป่าของหยังนี่ ผักหวาน กินผักหวาน
นะครับ นี่เป็นป่าที่นาของพ่อใหญ่ร่วมไอ้ทน 422 นะครับ มีหยังบ่ โอ้ แบตก็สิเบิดแล้ว โอ้ นะครับ โอ้ อยากเว้า เป็นป่า ให้นี่ เดี๋ยวกัน นี่คือเห็ด ตรงนี้บ่ต้องการ
ได้ดอกได้ดอกง่าย ดอกง่ายได้ดอกง่าย
เอา โอ้ ได้อีกแล้วดอกหนึ่ง
ได้แล้ว
นะครับ <coughs> โอ้ คือหายากทีเดียว เพราะว่าเราหาไปแล้วครับ มื้อเช้าเนี่ย มีบ่ ได้บ่ ไหนดูสิ นะครับ นี่ครับ นี่ดอกหนึ่งสองดอก นี่ เดี๋ยวนะ นะครับ นี่ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวถ่ายรูป เดี๋ยวถ่ายรูปกันแป๊บนึง โอเค เอาเลย สองดอก เห็ดไข่นะครับ เห็ดไข่
ขอท่าป่ะ
เออ ขอท่านะ ไป อย่าให้มันมุ่นเด้อ อย่าให้มันมุ่นเด้อ
มานี่หาต้นโพนนะ
เฮ้ย เขาหาไปแล้วมื้อเช้าเนี่ย เดี๋ยวมาหาลำเขา บ่เทื่อผู้เฒ่าตาบ่ดีนะครับ มิดจีรี ได้สองดอกสามดอกแล้ว มองไกลบ่ได้ครับ ต้องมองไกลนะฮะ หาเห็ด หาไกลยังบ่พ้ออยู่ คันคายกับคันคายบัดนี้ โอ้ ต้องมาคนเดียวนะครับ การหาเห็ดก็มีทั้งโชคนะครับ โชคดีนะครับ กับพ้อเห็ดนะครับ การหาเห็ดนี่ก็คือ บ่ตั้งใจมาหาเห็ดกับพ้อขี้ ตั้งใจมาขี้กับพ้อเห็ดก็ถือว่าโชคดีนะครับ นี่ดอกหนึ่งอะ ดอกหนึ่ง อ่ะ นี่ดอกหนึ่ง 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 เอา
สองดอกไม่ยัง
นี่ เก็บได้หมดเลยเนี่ย เอา มา มานี่ มานี่ มานี่
คือเนี่ยเดี๋ยว
เออ นะฮะ คนเฮาโชคดีนะฮะ มาขี้กับพ้อเห็ดนะครับ มาขี้กับพ้อเห็ด บางคนโชคบ่ดีครับ มาเก็บเห็ดกับพ้อขี้ครับ <laughs> นะครับ เอาเลย เอา
อีสานตุ้มโฮม
นะครับ อันนี้ได้ โอ้ ได้หลายเติบแล้ว เอา
อีสานตุ้มโฮมขึ้นมา
นะครับ เอานี่ เอาเห็ดดิน อันนี้เห็ดดินนะ
อีสานบ้านเฮานี่ เห็ด เก็บ ทำมาหากินนี่ โอ้ ม่วนหลาย ม่วน ม่วนคักหลาย
นะครับ นี่ของแท้นะครับ
คักหลาย มาไปซุปเห็ดมื้อนี้ โอ้ย
ครับ คนเฮาครับ คันโชคดีกับพ้อเห็ดนะครับ
ครับ
มาเก็บเห็ด
จากเก็บเห็ดแล้ว มื้อนี้เราจะไปทำสารคดี เราแห่เทียนเข้าพรรษานะครับ ในชุมชนเล็กๆ
ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่งเนี่ย เดี๋ยว โอเค นะครับ มันมีอีกดอกหนึ่งครับ นี่ยัง อันนี้ อุ้ย หวาย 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 โอเค อันนี้ดอกหนึ่ง ดอกหนึ่ง อันนี้เห็ดหน้าแหล่ เห็ดหน้าแหล่ หน้าดำ หน้าแหล่ หน้าดำ คำเขียด ตัวเนี้ย
โอ้
นะครับ
ครับ เราไม่เคยเหยียบนะครับ เราเข้ามาในที่สวยสวย
กระทืบเลยมันวะ นะครับ ได้หลายเติบแล้วมื้อนี้นะฮะ พี่ มาดูเนี่ย เห็ดยังนี่ เห็ดตับเต่า มาเอาเห็ดนี่นั่น น้อมน้อม ตับเต่าสีเหลือง เห็ดตับเต่าสีเหลือง นี่ดอกขาวอีกดอกหนึ่ง เต่าสี โอ้ย มุ่นซ้ำ มุ่นเอา
ครับ ตอนนี้เราก็ออกจากป่ามาแล้วนะครับ ออกจากป่าได้ที่ทางแดงแล้ว
ทางแดงนะฮะ ทางแดง เฮ้ย นี่ดอกหนึ่งเฮ้ย เห็ดหน้าแหล่เร็ว นี่ดอกหนึ่งเมา นี่ หนึ่งดอก
เจออีกดอกครับ ดอกหลายดอก ถ้าซอยทีๆก็เมื่อยนะครับ ซอยทีๆเขาก็เมื่อยครับ ดอก อุ้ย
อย่ามันมุ่นเด้อ
ถ้าฝนตกมาอีกสองมื้อนี่
เน่า เน่า เน่า
หอมนะครับ เห็ดป่าหอม
นะครับ ตอนนี้กำลังเก็บผักติ้วนะครับ ไว้ใส่แกงเห็ด <coughs> ไว้ เนี่ย ผักติ้ว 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 ธรรมชาติบ้านเฮา เอาไปใส่แกงเห็ด เนี่ย อันนี้เห็ดดินนะครับ ป่ามันเก็บเห็ดดินครับ ในไฮ่มันก็มีนะครับ มานี่มา เอามานี่ เอามา นะครับ มีเห็ดดิน นี่มีสามดอกอยู่เนี่ย อันนี้สองสามดอก กำลังแตกเขือบนะครับ เดี๋ยวกำลังแตกเขือบ นะครับ นี่ป้าย นี่มุมนี่ ดอกหนึ่ง เฒ่าก็เอาครับ เฒ่าก็เอา